มาสวัสดีครับวันนี้ มาดูคัน Fortuner นะครับคันนี้เป็น Turbo F5V มาลูกค้าสงสัยเกียร์มีปัญหาไหมคันนี้เป็นจะบอกว่าเป็น Fortuner ปีอะไรนะ0607 นะ แล้วก็ขับ 4 Full Time นะครับ ทีนี้ เครื่องแรงมาระดับหนึ่งแล้วแรงมานานแล้ว มันเหมือนอารมณ์คือ ลูกค้ารู้สึกว่ารถไม่ค่อยมีกำลังไม่ค่อยมีแรง ก็เลยสงสัยว่าอะไหล่จะหมดอายุไหมมีอะไรเสียหายมั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรื่องของการถ่ายน้ำมันลูกค้าบอกว่าถ่ายถึงอยู่ก็ถ่ายนะครับ แต่ทีเนี้ยเราเลือกออกมาแล้ว ซึ่งโอกาสที่มันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเลย มาดูอันดับแรกเลย น้ำมันเกียร์เนี่ย มันดำมากนะครับ มันดำมาก ซึ่งน้ำมันเกียร์ดำขนาดเนี้ย มันต้องมีเหตุผลละ นะครับถามว่าเป็น synthetic ไหมก็เป็น synthetic อะไรครับ แต่ว่า ในเนื้อน้ำมันเนี่ยมันดำมาก ซึ่งอาการที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดจาก ไหม้หรือความร้อนเยอะมากนะครับความร้อนเยอะมากก็มีโอกาสเป็นได้สูง แล้วก็มาบวกกับรถที่ใช้งานกับแรงม้าที่เยอะนะครับ โอกาสที่ผ้ามันจะสึกหรอเป็นเรื่องปกติเลยที่ใช้งานไม่ได้ นะครับอ่ะทีนี้ถามว่าเรื่องอายุการใช้งานของผ้ามาเรามาดูกันเรื่องผ้า ทีแรกก็คิดว่ารถใช้งานไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ผ้าเริ่มร่อน นี่คืออาการของเกียร์ที่เขาเรียกหมดอายุนะครับ ผ้าคลัตช์เริ่มร่อนนี่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะมันจะเริ่มร่อน เพราะว่าจริงๆพวกนี้มันเป็นผ้านะครับ มันเป็นกระดาษผสมเคมี นะครับ ทีนี้ เวลาเราหมดอายุมันหมดอายุปุ๊บเนี่ยมันจะร่อนหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ออกมาสะสม นะครับอ่ะอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อเกียร์สองนะครับหม้อเกียร์สองเนี่ยมันดำ ธรรมดาเนี่ยผ้าเนี่ยจะออกเป็นแดงๆนะครับ เวลาเราใช้เป็นนานๆแล้วอ่ะ มันจะออกดำเข้มนะครับดำเข้มจนถึงเกือบไหม้นะครับ แต่ยังไม่ไหม้นี่ส่งผลให้รู้ถึงกับว่า เกียร์เริ่มจะไม่ไหวนะครับแล้วก็อันนี้หม้อเกียร์สาม ประมาณอารมณ์มันจะประมาณนี้เนาะทีนี้พวกเนี้ยสีเขาจะเข้มกว่านี้หน่อย แต่พวกนี้คือดำละดำแย่แล้วแล้วก็เกียร์สี่คันนี้ถ้าดูจากในสายตาเราก็ลูกค้ารอยจุ่มนะครับ ผ้าจะเป็นการไหม้ของผ้าครับ เพราะว่าไม่ได้มีการ modify เกิดขึ้นนะครับ ไอ้พวกเนี้ยโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ได้ถึงว่าสึกหรอจนเขาเรียกว่าจนแย่แต่ก็หมดอายุนะครับเลือกมาแล้วก็ถือว่าหมดอายุ แต่ที่เราตกใจที่สุดเลยคือ เดี๋ยวพี่ขอเอาอีกทีหนึ่งน้ำมันเนี่ย อ่ะโทษนะ น้ำมันเนี่ยมันมีเศษขยะสีเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะเศษเขาเรียกว่าเศษการสึกหรอจากลูกท้อ พวกนี้จะเป็นเศษทองมีเนียม เศษมีเนียมเศษ turbine ที่มันออกมาจากลูก torque ซึ่งลูก torque อันเนี้ย มันถ้ามันหมดอายุมันก็ยังไม่พังแต่ถ้ามันเสียหายถามว่าหายเกิดจากอะไรเกิดจากความร้อนเกิดจากใช้งานมานานนะครับมีโอกาสที่ตัวนี้จะพังได้แต่หลักๆเลยเกิดจากความร้อนสะสมที่เยอะมากนะครับอ่ะ มันเลยทำให้การสึกหรอทวีคูณเข้าไปนะครับ ทีนี้ลูกค้าเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆว่าลูกค้าเปลี่ยน oil มาจากเชียงกงนะ oil เชียงกงมาใส่แล้วทีเนี้ยก็คิดว่าในยุคที่พี่เขาเล่นเนี่ยของแต่งหรืออะไรยังไม่มีเยอะมากพี่เขาก็เลยไปดูเป็นเชียงกงมาแผงใหญ่ อันนี้เราต้องบอก ทุกคนนะว่าเราไม่ได้อคติกับ oil แบบนี้นะหรือ oil แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ที่ oil แบบนี้เราต้องเอามายกตัวอย่างให้เพราะว่าการที่ว่า oil พวกนี้เขา รูน้ำมันเนี่ยเขาจะเล็ก นะครับรูน้ำมันเขาจะเล็ก มันจะเกิดการสะสมของขยะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเป่าดู นะมาลองเป่าดูผม ทีแรกเป่าไปรอบนึงแล้วตกใจเลยตัน นะครับอ่ะทีนี้ก็เลยจะลองให้เพื่อนๆดูใหม่นี่ นะ นี่มันเป็นนี่เป่าย้อนออกมาดูนะ ทีแรกอ่ะเป่าไม่ออกเลยนะครับมันถ้าเป่าไม่ออกการระบายความร้อนก็เป็นศูนย์นะครับเท่ากับเป็นศูนย์ นะครับนี่ขยะออกมานี่ เป็นเลือบเลือบไม่เลือบเลือบสีมีเนียมเลยนะครับ นี่เลือบเลือบสีมีเนียมเลย นะครับ ถามว่ามาจากไหนก็มาจากลูก torque converter เนี่ยแหละครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการสะสมของลูก torque เนี่ยเวลาระบายความร้อนออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ oil นี้ แล้ว oil นี้ก็จะเป็นตัวเกาะของขยะทั้งหมดที่จะระบายความร้อนออกไม่ได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ถามว่า oil ใช้ได้ไหม oil ใช้ได้แต่ต้องทำความสะอาดนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ยาวแบบนานๆเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเราไป flashing หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะออกไม่หมดต้องถอดมาล้างอย่างนี้ นี่เราเห็นอยู่นะเราเห็นอยู่อันนี้เดี๋ยวอาจจะยกเลิกออกก่อนนะครับหรือเดี๋ยวดูอีกทีว่าล้างออกไหมถ้าล้างออกหมดก็จะจับใส่เหมือนเดิมนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะแต่ทีนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยถ้าเราซื้อเชียงกงมาหรืออะไรมาเนี่ยเราต้องดูแลด้วยนะเรื่องตัวนี้ บางทีผมถึงได้ใช้ oil หลอดอะ oil หลอดเนี่ยมันเป็นรูใหญ่วิ่งผ่าน แล้วมันไม่สะสมของขยะนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราทำการซ่อมแซมต่อนะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องอื่นต่อ ทีนี้ คันนี้นะครับที่คุยกับลูกค้าก็ประมาณอารมณ์นี้ว่ารถมีการรู้สึกอารมณ์ ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย สีดูจากสีเลยเนี่ยนะครับ ดูจากสีแล้วก็ขยะที่ออกมาจากน้ำมัน ผมฟันธงเลยว่าสึกหรอแน่นอน แล้วก็อาจจะเกิดการเสียหายแล้วด้วย เพราะว่าพวกนี้เขาเรียกมีเขาจะมีใบ turbine นะ turbine 3ชิ้นที่จะอยู่ข้างในเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ที่เราจะต้องมาตรวจสอบกันเลยคือตอนเนี้ย ขยะออกมาจากผ้าคลัตช์ในส่วนหนึ่งแต่ 90% เลยมาจากไอ้นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ modify เรียบร้อยเข้าไปให้เรียบร้อยเข้าไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนผ้านะครับ และที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้เลยคือ one way ซิ่งตัวนี้ นะครับ one way ซิ่งตัวนี้ นะครับประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ออกแทนของเดิมนะครับ ของเดิมเขาจะตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ แต่ของเราเป็นตัวใหญ่เบ้อเร่อนะครับ เพื่อรับแรงมาแรงบิดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะรูด นะไม่ได้สรรพคุณว่าดี ไม่ใช่ว่าแค่ดีเฉยนะคือดีมากนะครับ มั่นใจได้นะครับ ที่เจอมาที่ทำมายังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ารถระดับ 500พันแรงม้าก็ใส่ไปแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้ก็โดยรวมแล้วหลักๆเลยเนี่ย เปลี่ยนลูก torque เปลี่ยนผ้าคลัตช์เปลี่ยน one way แล้วก็ modify เคลียร์เข้าไป แต่เราต้องไปดูแลเรื่อง oil อีกรอบหนึ่งให้สมบูรณ์แบบนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใส่ oil แบบนี้ ดูแลรักษาด้วย ไม่ใช่ว่าใช้ยาวได้ตลอด นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมย้ำอยู่เสมอว่า ออยตัน ออยสกปรกมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ อ่ะอย่างนั้นฝากด้วยแล้วเดี๋ยวผมช่างเต๋า TT Racing Gear จะดูแลคันนี้ต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกัน แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะฝากด้วยครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gear และทีมงาน TT Racing Gear ยินดีดูแล โอเคขอบคุณครับ
Hey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri.